มา
เออ
เมื่อคืนนี่แหละ
มาเมื่อคืนนี่
โอ้
อืม
เผาเสร็จเมื่อยไปนอนตั้งแต่หัวค่ำ สิย่างขึ้นเมื่อนอน
โอ้
อ่า
เออ มันย่างมาฮอดได้ยินเสียงดังแกรกบัดนึง
หืม
ว่าแม่นอิหยังน้อซั่นดอก บัดนี้เลยบ่เอะใจแต่หากในใจเจ้าของน่ะอิหยังน้อ
อืม
แต่โอ๊ยบ่คิดหยังหลายก็เลยย่างขึ้นไปเป็นประตูบัด
โอ้สีขามกำแพงวัดไปเนี่ย
แม่นประตูบัดปิดเติ้งโลดบัด
โอ
ป๊าดโธ่
้
ว่าห่วย หยังน้อบัดนี้น้อ ได้บอกเพิ่นหั้นนะ
เออ
คันตูมาหลอกเฮาเฮาก็สิบ่เฮ็ด
เออ
เออ
โอ้
มื้อมาทีแรก
เออ
อ่า
คันตูมาหลอกเฮาเฮาก็สิบ่เฮ็ด
เออ
เฮาบ่ไป
เออ
บัดนี้ มันก็เลยมิด
อืม
เลยเปิดประตูไป บัดนี้ จักย่างมาทางใด มาแต่ทางหลังพู้น
เอ
เออ
เป็นเงามา
โอ้
อย่างน้ำหลังมาเลย
มาบอก
เงาดำขมุมขมุมมาเลยบ่
เออ
โอ้
อืม
เนี่ยถามว่านำมาหยังซั่นดอกโอ้ยนำมาบอกเลข
เออ
เออ
ว้าย
เอาอยู่บ่ว่าซั่นโอ้ยเอาแล้ว
เออเออ
<laughs>
ตัวใดล่ะว่าซั่น บัด62
เออ
แต่ว่าอุ้ยแม่นอยู่บ่น้อ
เออ
วาจั่งซี้บัดบ่เชื่อไปเปิดเบิ่งว่าซั่น เลยย่างไปเปิดเบิ่งบัดเห็น
โอ้ บ่เชื่อไปเปิดเบิ่งฝาโลงเบิ่งว่าติ
แม่น
โอ้
เห็น926
โอ้อืม
เออ
นั่นแหละก็เลยวู้ว่าซั่นก็ย่างขึ้นเมือนอน
เออ
มันปิดประตูหัวไว้บัด สั่นกึกๆๆมาบัดหันเบิ่งบัดนำมาหยังอีกบัดว่า
เออ
แต่ว่าคันบ่ถูกบ่ว่ากันเด้อว่าซั่น
โอ้
อืม
ว่าโหยมันแม่นบ่น้อซั่นดอก
โอ้คันบ่ถืออย่าว่ากันเด้อว่าติ
อ่า
อืม
โอ้โห
อืม
เพิ่นเลยว่าคือบ่เข้ามาว่าซั่นเพิ่นบ่ให้เข้า
ที่เข้าบ้านติ
แม่น
อืม
สิเข้ามาเรือนผมนี่
เออ
เพิ่นว่าแทนกับภูมิเพิ่นบ่ให้เข้า
โอ้
เพิ่นไล่หนีเลย
โอ้
แต่ว่าเอามื้อหน้าค่อยเว้ากันใหม่ว่าซั่น
เออ
อ่า
อืม
อืมเขาเฮียนบ่ได้ติ
แม่น
อืม
นำไปฮอดแต่ว่าเขาบ่ได้
เออ โอ้ แสนนี่ก็คักบ่หยอกเด้เนาะรักษาเฮือนรักษาที่ไว้บ่ให้ผู้ใดเข้าไป
อืม
โดยพละการเลย โอ้แม้แต่ผีก็คือกันเนาะ
อืม อ่า
อืมบ่เป็นแต่คนเฮานี่ถ้าบ่เป็นบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็บ่ให้เข้าบ้านอีเลีย
อ
อืมื
ม
เพิ่นเป็นพญาแถนเนาะ
โอ
อืม้
ผู้พู้นเหนือกว่าผีฟ้าเดะแถน้
โอ อืม
แถนเหนือกว่าผีฟ้า
อืม
เป็นผู้ให้น้ำให้ข้าว
อืม
ผู้ให้ฝนตก
เออเออเออ
เนี่ยเพิ่นเรียกว่าพญาแถน
เออ
นั่นล่ะ
เป็นจังไดลูกบัดนี้มื้อหลังมาหาบ่
มา
เออ
เมื่อคืนนี่แหละ
มาเมื่อคืนนี่
โอ้
อืม
เผาเสร็จเมื่อยไปนอนตั้งแต่หัวค่ำ
อ่า
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า7 โมง
โอ้
ตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่
เพิ่งตื่นนี่บ่ เพิ่งตื่นเมื่อเช้านี้
ตื่นมื้อเช้านี่ตื่น 7 โมงนอนตั้งแต่5
อ่า
โมงแลงมื้อวานนี่
โอ
อ่า
้
ตื่นขึ้นมา7 โมงเช้ามื้อคืนโอ้มื้อวาน
โอ้หลังจากทำพิธีเผาแล้ว
แม่นเผาเสร็จแล้วกว่าสิตื่นช่วยน่ะ
อืม
อ่า
มื้อนั้นมื้อก่อนสิเผา
เออ
ขึ้นมา โอ้ขึ้นเมื่อนอนก็น่า3 ทุ่ม
อ่า
ไปสะเดิดตื่นเที่ยงคืน
โอ
เออ
ได้ลงมาพี่ฮอดตี
้
5ยังมาสองโมงโอ้ยตี
อืม
5ตัวหยังขึ้นไป
เออ
ฮอดก็บ่ได้นอนซ้ำ นอนไปข้าวหนึงว่าร้านผัดไทย
เออ
เออ
เลยลุกมากวย บัดนี้นอนไปทำบ่หลับ
เออ
เออ
เลยวู้ย ได้เบิ่งหนัง
เออ
เบิ่งหนังเบิ่งไปเบิ่งมาบัด6 โมง
เออ
อืม
โอ้ยย่างลงไปส่องมืออีกก็น่าขึ้นมาบัด ได้ไปแต่งตัว
เออ
อาบน้ำแต่งตัวแล้วไปทาปูน
เออ
มาแต่
น่ะ
ไปยามไส้ยามบิด
อืม
เออ เพิ่นมาหาจังไดมื้อคืนนี่ลูก
เพิ่นมาย่างมา ฮอดเรือนแล้วฝัน
อ๋อ
น่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นย่างมาหน้าเรือนแล้วหัวมา
เออ
หึ
หัวนึง <laughs> บัดนี้เอาไปเอามาให้
อ่า
หัวแล้วบัดหน้าบูดให้
โอ้
อืม
ที่แรกก็หัวแฮ่นๆมาเพราะอันที่เขาเฮือนเขาบ่ได้อะหน้าบูดให้เลยบ่
แม่น ให้บัดนี้
เออ
เพิ่นว่าเป็นหยัง โอ้ย ขอบใจหลายเด้อว่าซั่น
หืม
ขอบใจหลายเด้อมาซอยงานว่าซั่น
โอ
โอ้้
มาซอยงานเพิ่นหัวก็ฮู้
เพิ่นหัวก็ฮู้
หัวก็ฮู้ว่าเจ้าของตาย
โอ
อื้ ม
เพิ่นว่า ไปก่อนเด้อว่าซั่นห้วยสิไปแล้วซั่นบ่บ่ละว่าซั่น
เออ
มื้อดูเขาท่าพุ่นล่ะแล้วงานพุ่นล่ะค่อยสิไป
โอ้
ว่าซั่น
เออ
อืม
เพราะว่า สิไปมื้อใดเดี๋ยวสิมาบอกดอก
โอ
อื้ม
ก็ส่ำนี้บ่แต่ว่าบ่ได้บอกหยัง
เออ
อืม
บอกแค่ส่ำนั้นล่ะ
เออคือเลขนี่บอกไว้แต่มื้อแรก
แม่นบอกไว้แต่มื้อแรก
อืม เพิ่นว่าอัน62นี่เป็นหยังก็ลูกเป็น เพิ่นว่าจังไดก็เป็นบนเป็นล่างก็
62นี่ที่แรกเพิ่นมาเป็นล่าง
เออ
อ่า
แต่ว่าบัดมื้อคืนมาโอ้ย จักจั่งใดล่ะเด้อว่าซั่น
เออ
62
อ่า
จักสิขึ้นบนลงล่างอะเด้อหรือว่าเอาคือว่าจั่งซั้น
เออ
เออ
บัดที่แรกคือว่าอั่น ลงล่างว่าซั่น
อ่า
เออ
เพิ่นเลยว่าโอ้ยจักจั่งใดดอกว่าซั่น
เออ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกล่างไปก่อน
อ่า
อืมที่แรก
แต่ว่าที่แท้เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิลงสิขึ้นบนหรือขึ้นล่าง
เออเออ
อืม
สิลงล่าง
เออเออ
อืม
บัดนี้มาว่าจักจังไดดอกจักสิบนสิล่างว่าติ
จักจั่งใดดอก
อ่า
บ่ฮู้ว่าเจ้าของตายแล้ว
แม่น
โอ้
แหกซิกซิกยากยาก
ฮะ
ซิกยาก
สิจังไดลูก
ซิกสิพลิกโตเพิ่นหั้นน่ะ
โอ้สิพลิกออกจากโลกอ่ะ
ยากยาก
โอ้
ปู่เลยด่า
เออ
เอามึงซิกให้กูเนี่ยเป็นหยังมันพลึกโลด
เออ
ปู่นี่ล่ะเว้า
เออ
เออ
ห่วยมึงคือซิกให้กูเนี่ยเป็นหยังมึงเฮ็ดให้กูเนี่ยเป็นหยังพลึกโลดเว้ย
บ่ซอยกูได้ติ
เออ
ก็มึงคือบ่ซอยกูเนี่ยมึงคือบ่เฮ็ดให้กูเนี่ยว่าซั่น
โอ้พลิกเองเลยบัดนี้
เนี่ย
พลึกขึ้นเลยบัด
เออ
หลังจาก2-3คนเว้า
เออเออ
ซิกอยู่หั่นล่ะ
เออ
อ่า
มีผมมีปู่แล้วก็ปู่อีกคนมาซอย
เออ
อืม
เอามึงซิกให้กูเนี่ยเป็นหยังพลิกลงโลด
โอ้
อืม
นี่ว่าเอาบักพร้าวมาไผก็หนุนๆๆๆไว้
เออ เออเอาผ้าหนุนคางไว้
หนุนข้างไว้
การกันพลิกกลับ
อื
เพิ่นก็เลยว่าเลข62นี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
แม่น
อืม แล้ว
มื้อนี้ มื้อคืนมานี่ล่ะ
อืม
เพิ่นสิย่างกลับหั้นนะ
น่ะ
อืม
สิขึ้นเมือพู้นล่ะ
เพราะว่าพันหน้าบ้านไปหั่นละ
แม่นสิย่างขึ้นเมือล่ะเพิ่นหันมาบอกตัวเก่าเด้อ
อืม
ว่าซั่น
โอ้
อืม
ตัวเก่าเด้อ แต่บ่ฮู้จักว่าสิขึ้นบนลงล่าง
โอ
ตัว้เก่าเด้อว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ตัวเขาเด้อบ่ฮู้ว่าสิบนลงล่าง
แม่น
อืม
โอ้โถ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  เอา สำหรับน้องไฟครับ
อืม
FC ครับผม เลขเห็นอยู่ฝาโลงปากลาก็ไปเห็นเลย
อืม
โอ้ ไปเพิ่นบอกว่าไปเปิดเบิ่งรถบัดนี้ ไปเปิดเบิ่งอีหลีเลย
<laughs>
เห็นตัวใดแล้วลูกบัดนี้
ก็926
อืม
926แต่บอกกดบอก62
แม่น
อืม
เออก็เลยว่าสิเป็นบนเป็นล่างบ่ฮู้แต่ว่าที่แรกว่าเน้นล่างเนาะ
อื
เอาลูกเนาะ
ม ก็อยู่ในหันละเนาะ
อยู่ในหันละ
2629พี่น้องกลับเอา
ครับผม
สิบนสิล่างก็ได้ อ่า คือตารางเป็นบนมันเสียดายดิ
เออ เพราะว่ามันมีเลขแค่ สองสามหางหนึ่งเนาะ
อืม
เลขบ่หลายครับผม สามตัวก็926เม็ดเดียว ตัดสองตัวก็9262 2926 96เท่านั้นครับ FC ผม
อ่า
อันนี้เลขคนตายได้3 วันลุกขึ้นมาบอกเลยครับเด้อ
อื
บ่เป็นลูกยางโยงๆไม่ได้วิญญาณนะครับพี่ครับผม
ม อ่า
<laughs> เป็นวิญญาณนะครับ มาบอกน้องไผ่ครับพี่ผม
อื
นี่มือสุดท้ายยังมาย้ำอีกอยู่
ม
ตัวเก่าเด้อยังไหวอีกอยู่
น่ะ
โอ้ครับ
อืม อ๋อตามนั้นละพี่น้องเนาะ
ครับผม
ใครที่รอครับผมน้องไผ่ความฝันกับเป็นสั้นละพี่น้อง
ครับ
ตัวเลขก็มีไผ่อยู่ละพิจารณาเอา
ครับ ผม
สุขๆมันๆครับผม